สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานตัว Google Sheets ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสาธิตให้เห็นถึงเทคนิคในการที่เราจะดึงข้อมูลจากตัวเว็บนะครับ มาใช้ในตัว Google Sheets อย่างเช่น อันนี้ผมต้องการให้ผู้ใช้สามารถดึงข้อมูลของตัวดัชนีรายวันของตลาดหุ้นนะครับ โดยที่ผมสมมุติว่าให้เลือกจาก 3 ตลาดก็คือ Set Index Dow Jones แล้วก็ตัว S&P เนี่ยผมก็สามารถให้ผู้ใช้ระบุตัวตลาดนะครับ แล้วก็ให้บอกว่าจะดึงข้อมูลรายวันเนี่ยจากวันไหนถึงวันไหน อย่างเช่นอันนี้ผมต้องการให้ดูตั้งแต่วันแรกของปี 2000 จนถึงวันที่วันปัจจุบันนะครับ ตรงนี้มันก็จะดึงข้อมูลมานะครับ หรือว่าถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยวข้อมูลก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ไปดึงของ Set Index เนี่ยอย่างเช่นอันนี้ผมมาดูข้อมูลตัวสุดท้ายก็เนี่ยจะเป็นวันนี้นะครับ พอดีตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่ 31 ข้อมูลทั้งหมดยังไม่มีมันก็คือโชว์แค่วันที่ 30 แบบนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าพวกนี้นะครับเราสร้างกันยังไงนะครับเริ่มต้นมาเดี๋ยวผมกลับมาที่ตัว Google Drive ผมให้ดูตั้งแต่แรกเลย ก็มาที่ New แล้วก็ในนี้มี Google Sheet เนี่ยก็เลือกมาที่ Blank Spreadsheet คลิกไป แล้วเราก็ออกแบบ Interface หน่อยหนึ่งนะครับ เราก็บอกว่าให้ใส่ตัว Market Index ที่เราสนใจ แล้วก็จากวันไหนถึงวันไหน คราวนี้ถัดมาเดี๋ยวผมเอาที่สักที่หนึ่งไว้เก็บตัว list ของ Market แล้วกัน คราวนี้มาดูนะครับวิธีดาวน์โหลดเนี่ย อย่างแรกคือเราต้องไปหาตัวแหล่งข้อมูลนะครับ แหล่งข้อมูลที่ผมแนะนำนะครับ ชื่อว่า Stook นะครับ เข้าไปเลย stook.com นะครับใน stook.com เนี่ย ในนี้จะมีตรงที่ quote เนี่ย จะมีตัว index แล้วเราก็มาคลิกตรง main index ตรงนี้ ตรงนี้หมายถึง market index นะครับ แล้วก็ในนี้เขาจะเรียงตัวสัญลักษณ์ของตลาดหุ้นของแต่ละประเทศนะครับ แยกตามทวีป อย่างเช่นในทวีปเอเชียเนี่ยมีตัวดัชนี All Ordinaries แบบนี้ ฮั่งเซ็งของฮ่องกงอะไรเงี้ย แล้วตัวที่เราสนใจอย่างเช่นผมสนใจตัว Set Index นะฮะแล้วจะเอาของยุโรปก็ได้นะครับ แต่นี้เดี๋ยวผมเอาง่ายๆเอาของอเมริกาแล้วกันเนี่ยดาวโจนส์นะครับที่เห็นในข่าวกันทุกวัน ตัว S&P ตัว NASDAQ แบบนี้เนี่ยเราก็มาเลือกไว้นะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมจำได้ว่าของบ้านเราเนี่ยมีตัวหมวกแล้วก็เซ็ตแล้วก็เอาดาวโจนส์นะครับเป็นแบบนี้ S&P 500 เนี่ยเป็นตัวนี้ แล้วก็เอา NASDAQ อีกตัวหนึ่งแล้วกัน NDQ นะครับเราก็เลือกไว้แล้วเราก็มาทำเป็น drop down list ตรงนี้ได้เพื่อให้ผู้ใช้เลือกได้ง่ายๆเนี่ยเราก็มาที่ data นะครับ data validation เหมือนกับ Excel นะครับอันนี้ แล้วก็ list มาจาก range เนี่ยเราก็เลือกเลยคลิกตรงนี้แล้วเราก็ระบายตรงนี้ช่วงตรงนี้ กดโอเค ตรงนี้ save ไปแล้วเรา test เป็นส่วนคราวนี้เราก็มีตัว choice ให้เลือกสมมุติเลือกว่าที่เซตแล้วกัน แล้วก็ from to นะครับ เช่นผมบอกว่าเอาเนี่ยวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2000 จนถึงวันปัจจุบันผมสามารถเขียนนี้ก็ได้ฟังก์ชัน today แบบนี้ อันนี้เครื่องผมจะใช้ระบบของวันที่เป็นเดือนวันปีนะครับเนี่ยวิธี test ง่ายๆก็คือใส่ฟังก์ชัน today เข้าไป แล้ว format ที่มันส่งกลับมาก็คือ format ที่เป็น default คราวนี้พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็มาดูตรงนี้ใหม่นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมเลือกตัว set ไว้นะฮะ มาดูขั้นตอนในการดาวน์โหลดข้อมูลเนี่ย พอเลือกตัว set ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรา scroll ลงมาหน่อยเราจะเห็นตรงนี้เขียนว่า historical data ก็คลิกไป ใน historical data นะครับ มันก็จะมีให้ข้อมูลนะครับ อย่างเช่นของตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย ก็คือตั้งแต่ปี 1975 มาเลย อันนี้ผมขอเอาง่ายๆ แล้วผมบอกว่าเลือกเป็นวันที่ 1 มกราปี 2000 แบบนี้แล้วกัน จนถึงวันล่าสุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นวันล่าสุดจริงแล้วเราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ตรงนี้อยากจะเอาวันที่เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะพอเลือกได้เสร็จก็กดโชว์ ส่วนข้างๆตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับ จะเป็นราคาที่เป็นรายวัน เฉลี่ยรายสัปดาห์เดือนไตรมาสหรือว่าปี อันนี้ผมเอารายวัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลวันที่ High Low Close Open แบบเนี้ยเป็นแบบปกติเลยนะครับคราวนี้พอเราได้แบบนี้นะครับ อันนี้มันเป็นการดูบนเว็บเนี่ย ถ้าจะดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ ไปให้ในตัว Google Sheet เนี่ยเราก็มาตรงนี้ข้างล่างจะมีดาวน์โหลด Data ใน CSV แต่เราจะไม่คลิกดาวน์โหลดนะครับ เราจะคลิกขวาทีหนึ่ง เราจะ Copy ตัวลิงก์ตรงนี้ไว้เรา Copy ตัวลิงก์ตรงนี้ไว้ แล้วเราก็กลับมาในตัว Google Sheet นะครับ ตรงนี้เนี่ยเรามีตัวลิงก์แปะเข้าไปคราวนี้ลำดับถัดมานะครับ เราก็จะแปลงตัวเนี่ยตัว query parameter ที่อยู่ในตัว URL ตรงนี้นะครับ ให้ไปลิงก์กับเซลล์เนี่ย เพื่อที่ว่ามันจะได้ทำแบบเลือกตลาดแบบตามใจผู้ใช้ได้ แล้วก็เลือกช่วงของวันนะฮะคราวนี้มาดูตรงที่ B5 นะครับ ผมกด F2 เข้าสู่โหมด Edit แล้วก็เลื่อนมาหน้าสุดกดเท่ากับ แล้วก็ในเครื่องหมายคำพูดเนี่ย เราก็ดูว่าเนี่ยจากตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นส่วนของข้อความปกติ แล้วเราจะแปลงตัวหมวกแล้วก็เซตเนี่ยให้ไปอยู่ที่ค่าของเซลล์ C3 แทน ผมก็เชื่อมตัวนี้แล้วก็พิมพ์ C3 เข้าไปเลย พอเชื่อม C3 ได้แล้ว ผมก็เชื่อมกับพารามิเตอร์ถัดมานะครับ ตัว D1 ก็คือจากวันไหนเนี่ย D1 เดี๋ยวเราก็จะแทนที่ตัว 2000 แล้วก็ 0101 เนี่ย ด้วยฟังก์ชัน text ที่จะแปลงตัว date ที่อยู่ใน C4 ให้เป็นแบบ ปี 4 ตัวก็ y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  แล้วก็ mm เดือน 2 ตัว dd แบบนี้ นะเราก็จะได้ส่วนนี้ละ พอได้ส่วนนี้มาเสร็จปุ๊บ เราก็ลบค่าคงที่ตรงนี้ได้ แล้วเราก็เชื่อมด้วยตัว d2 อีก ตอนที่เชื่อมต้องระวังนะครับ เพราะว่าตัวแยกตัวพารามิเตอร์ของตัว URL เนี่ยมันก็มีตัวเชื่อมเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บตัวข้างหน้า D2 ไว้นะครับ ตัวเชื่อมตรงนี้แล้วเราก็บอกว่าตรงนี้ เชื่อมด้วยตัว text ของตัว วันที่ตัวนี้ แล้วก็ตัว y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  m m d d วงเล็บปิด แล้วก็เชื่อมด้วยนี้ทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ลบทิ้ง เชื่อมด้วยตัวสุดท้ายตัว i เท่ากับ d ก็คือ interval เป็น date นะ enter ไปนะเราจะได้แบบนี้ออกมา เพราะฉะนั้นพอได้แบบนี้แล้ว ใน Google Sheet เราพิมพ์ว่า import data นะครับ นี่เป็นแบบฟังก์ชัน แล้วก็วงเล็บ ตัว URL ก็คือตัวเนี้ย B5 ของเรานะครับ วงเล็บปิด กด enter ไป คราวนี้ตัวฟังก์ชันนี้ก็จะไปดึงค่าเนี่ยข้อมูลที่อยู่ในรูปของ CSV จากตัวนี้นะครับมาให้ อันนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับ ตอนนี้ดึงข้อมูลมาได้ละ ข้อมูลอันนี้คือของ S&P นะครับ ถ้าเราสังเกตตัววันเนี่ยมันจะเป็นแบบที่เป็น number ธรรมดา เราก็มาที่ตัวแรกของวัน เดี๋ยวเราจะ format ให้เป็นวันที่ก็กด Ctrl Shift ลูกศรลง เลือกมาแบบนี้ format แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น date แบบนี้ ในเครื่องผมเป็นเดือนวันปีนะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้ข้อมูลมาเป็นแบบนี้ นะฮะอันนี้ S&P ถ้าเราเลือกตรงนี้เพิ่มนะครับ เอาตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ Set Index ก็เลือกตรงนี้ นะอันนี้ก็จะค่อนข้างสะดวกก็จะทำให้เราดึงข้อมูลแบบ dynamic แล้วเราก็จะเอาข้อมูลนี้ไปทำกราฟทำอะไรก็ได้ วันพวกนี้เราเปลี่ยนได้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการดูแค่ตั้งแต่ปี 2010 แล้วกัน แบบนี้ก็เลือกใหม่นะฮะ ข้อมูลก็จะเริ่มตั้งแต่เนี่ย Trading Day วันแรกของปี 2010 แบบนี้จนถึงวันที่เรากำหนดนะครับ หรือว่าวันที่เรากำหนดเนี่ยจะไม่จำเป็นต้องวันปัจจุบันตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ของเราเข้าไปได้ อย่างเช่นเอาจนถึง สิ้นปีของ 2010 เนี่ยก็พิมพ์เข้าไปนะครับ นะก็ได้แบบนี้นะฮะตรงนี้เราก็เลือกได้นะครับดาวโจนส์ลองดู อันนี้ก็คือตัวอย่างวิธีการดึงข้อมูลนะครับงั้นหลักๆก็คือเราต้องไปหาเว็บที่ให้ดึงข้อมูลแบบฟรีๆแบบนี้นะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยเราสามารถดึงข้อมูลที่เป็นตัวราคาหุ้นก็ได้นะครับ ดึงได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมมาคลิกที่ Stock ตรงนี้ใหม่นะครับ เรามาดูที่ quote ตรงนี้มีตัว Stock เนี่ย แต่ว่าจะต้องเป็นหุ้นที่ list อยู่ใน Major Market พวกนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยตัว Set Index เนี่ยดึงมาไม่ได้นะครับ คือหุ้นที่อยู่ใน Set Index อย่างเช่นผมต้องการเอาหุ้นที่อยู่ใน Dow Jones แล้วกันนะครับ ผมก็คลิกไป แล้วในนี้ผมก็ลองมา search นะครับ สมมุติว่าเอาหุ้นของ Microsoft แล้วกันนะครับ พิมพ์เข้าไปแล้วลองดูเนี่ย microsoft.us อันนี้คือตลาดตรงนี้ตัวนี้คือใช่แล้วก็คลิกไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ออกมาอารมณ์เดียวกันกับเมื่อกี้ก็คือมีตัว historical data แล้วก็คลิก historical data ไปนะฮะ แล้วในนี้เราก็ระบุวันเข้าไปนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมเอาเนี่ยของปี 2020 แล้วกันเอาง่ายๆ 13 มีนากดโชว์ไปเนี่ยแล้วข้างล่างก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลย อย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวผมกลับมาที่ชีตนี้ ซึ่งตัว template อันนี้เนี่ยดาวน์โหลด Index ได้ก็สามารถดาวน์โหลดตัวหุ้นได้เหมือนกัน ผมมาตรงนี้แล้วกันนะครับ คลิกขวาแล้วก็ Duplicate Sheet ตัวนี้ แล้วตรงนี้เดี๋ยวผมตั้งชื่อว่า Index แล้วกัน Rename ตรงนี้กันว่าเป็น Market Index ส่วนตัวนี้เป็นตัว quote ของ Stock แบบนี้พอเราได้อย่างนี้มานะครับ ผมกลับมาที่ตรงนี้ใหม่ มาคลิกขวา Copy ตัว link ตรงนี้ แล้วเราก็กลับมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแปะไว้ตรงนี้ก่อน มาดู pattern แล้วกัน ตรงนี้ S เท่ากับอันนี้แล้วตัว D1 D2 เนี่ย pattern เหมือนกันเลย แทนที่เราจะผ่านตัว Market Index เนี่ยที่อยู่ที่ C3 เนี่ยเราก็ผ่านเป็นตัว Stock Symbol อย่างเช่นตรงนี้เดี๋ยวผมเอาตัว Data Validation ตรงนี้นะครับ ผมเอาออกก่อนนะครับ remove data validation อันนี้สมมุติผมเอาแบบง่ายๆ พิมพ์เข้าไปตรงๆ nsft.us คือหุ้น Microsoft เห็นไหมครับ เราก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ หุ้น Microsoft เป็นแบบนี้ หรือว่าดูหุ้น Apple นะครับ aapl.us เนี่ยนะอันนี้ก็เป็นหุ้นของ Apple พวกนี้เราจะพลอตกราฟทำอะไรของเราก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากจะเช็คจะก็กลับมาที่ตรงนี้พิมพ์เข้าไปว่า Apple แบบนี้ aapl.us อันเนี้ยใช่ละ Apple Inc. นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างวิธีการใช้งานนะครับ อย่างเช่นดูหุ้น Apple เอาสักปี 2000 จนถึงวันปัจจุบันที่มีก็พิมพ์ today เข้าไปแบบนี้ นะ เดี๋ยวตรงนี้กันการสับสนลบทิ้งไป นะครับแล้วเราก็สามารถ plot กราฟทำอะไรได้นะครับ อย่างเช่นนี้ผมเอาง่ายๆนะ ขอเอาคอลัมน์ date กับ open แล้วกัน เลือกไว้ตรงนี้กด Ctrl Shift ลูกศรลงนะ แล้วก็มา insert ตัว chart แบบนี้ เราก็จะได้เนี่ยตัวหุ้น Apple โอ้โห ขึ้นแบบ exponential เลยนะครับ ในรอบ 20 ปีจากต่ำติดดินมาจนถึง 400 เหรียญละตอนนี้นะครับ แล้วเราก็ย้ายตัวกราฟตรงนี้ไปตำแหน่งที่เราสนใจได้นะครับ อย่างเช่นนี้มันอยู่แถวที่ 5,000 กว่า ผมกด Ctrl X แล้วก็เอามาอยู่บนๆแล้วกัน Ctrl V แปะไว้ตรงนี้นะแล้วที่เหลือก็ resize อะไรได้นะครับ เราก็จะได้ข้อมูล นี่เป็นหุ้นของ Apple นะฮะ หรือว่าจะเอานะเดี๋ยวให้ดูจะกลับมา Microsoft nsft.us Enter เข้าไป นะฮะอันนี้มันกำลังดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ กราฟเลยดูงงๆแต่เดี๋ยวพอดาวน์โหลดเสร็จเนี่ย เราก็จะได้ข้อมูลอันนี้หุ้น Microsoft ในรอบ 20 ปี ก็นิ่ง ๆ อยู่ตั้งนานแล้วค่อยขึ้นนะครับ ในช่วงตั้งแต่ปี 2015 จนถึง 2020 นะฮะ ลองดูอีกสักตัวแล้วกันนะครับ Google แบบนี้ อันนี้ก็คือหุ้นของ Google นะครับ ไม่ได้หวือหวามากนะครับ เมื่อเทียบกับตัว Apple นะฮะนี่ก็เป็นตัวอย่างวิธีการดึงข้อมูลจากภายนอกเข้ามานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมตั้งชื่อแล้วกันว่า import data ตัว market แล้วก็ stock code แล้วกันนะ แล้วไฟล์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านสามารถไป ดาวน์โหลดมาศึกษาดูได้นะครับ เอาละครับสำหรับเทคนิคการใช้ตัวฟังก์ชันที่ชื่อว่า import data ในการดึงข้อมูลเข้ามาใช้ในตัว Google Sheets ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ